ก็เลยเป็นคำถามถัดมาต่อเลยอาจารย์
ได้ครับ
พอฟังตรงนี้แล้วน่าจะไปถึงคำถามนี้
ครับ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ ผมเจอ
ครับ
บ่อยๆกับ ไม่ทานหมูเลย ทำไมผู้หญิงต้องคุมศีรษะ
ต้องเข้าใจก่อนว่า เหตุผลที่ ถูกบัญญัติเนี่ยถูกประทานลงมาเนี่ยอะไรก่อน คือในสมัยก่อนก่อนที่นบีจะมาศาสดามูฮัมหมัดมาประกาศศาสนาเนี่ย สตรีเขาไม่ได้ปกปิดนะ ก็แค่ใส่เสื้อปกติเสื้อสลงเสื้อกระโปรงอะไรปกติ
อืม ผมยาวๆ
อะไรปกติในยุคสมัยของอาหรับ เปลือยกายบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติ พอมีอยู่คราวหนึ่งที่บรรดาสตรีมุสลิม ก็เดินไปตามถนนเนี่ย ก็จะมีผู้ชายเนี่ยมานั่ง ริมถนนแล้วก็มา อะไรนะมาแซว
แทะโลม
มาแทะโลมมา
อืม
อะไรเป่าปีวิว
วิดวิววิดวิว
แล้วอัลลอฮ์ก็ลง อายะเกี่ยวกับเรื่องของการคุมฮิญาบ
ครับ
เพื่อปกป้องร่างกายของนาง ฉะนั้นเป้าหมายการคุมฮิญาบที่เราเข้าใจพี่น้องต่างศาสนาก็เข้าใจคำนี้ฮิญาบเนี่ยคือการปกป้องปกปิด
ครับ
ดังนั้นการปกปิดเนี่ยเพื่อไม่ให้อะไรครับ เพื่อไม่ให้เพศตรงข้ามเนี่ย มาเห็นสัดส่วนของเรา เพื่อไม่ให้ตรงเพศตรงข้ามเนี่ยมาเห็นความสวยงามของเรามาเห็นรูปร่างของเรายกเว้นให้กับสามีเท่านั้น ฉะนั้นเป้าหมายการปกปิดร่างกายจึงเป็นการที่ บ่งบอกให้รู้ว่าไม่ต้องการให้เพศตรงข้ามนั้น มามอง
อืม
มาสนใจ นี่คือเป้าหมายการปกปิด ฉะนั้นถ้าหากว่าเราปกปิดแต่ว่าไปทำให้มันสวย เพื่อที่ จะมีคนเอามามองอีกอันนี้ไม่เข้าประเด็นการปกปิด
จะให้มามองอีก ไม่ใช่เจตนารมณ์ของการคุมฮิญาบ
ใช่สมมติว่าคุมฮิญาบนะคุมผม ปรากฏว่ารัดรูป
แน่นเปี้ยเลยไม่ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ปกปิด เอาไม่รัดรูปก็ได้แต่มันบางเห็นสีผิว
อืม
ศาสนาบอกว่าไม่ปกปิด หรือสวมใส่ยังปกปิดเนี่ยไม่บาง ไม่รัดรูปแต่ว่ามันฉูดฉาด
อืม
ฮิญาบเนี่ยมันก็คือคุมผมปกติแต่ตอนนี้มันไม่ได้มันต้องมีดอกไม้ใหญ่ๆ
ใช่ใช่ใช่ไม่
มันต้องมีโบมันต้องมีหมวก
เขาเรียกว่าแฟชั่นแฟชั่น
แฟชั่นเข้ามา จากไททอย เขาเรียกไททอยข้างหลังเนี่ย
ครับ
จากแค่นี้ก็ให้มันโหนกไปให้มันนูนไปข้างหลัง
อืม
เพื่อที่จะได้เตะตาเพศตรงข้าม
อืม
แบบนี้ถือว่าไม่ได้เป็นการปกปิด
ครับ
ฉะนั้นการปกปิดร่างกายของสตรีมุสลิมคือการปกป้องเกียรติของสตรีคนนั้นไม่ให้เพศตรงข้ามมาแทะโลมหรือแม้กระทั่งเพศเดียวกันมาแทะโลม
เป็นจุดประสงค์ของอัลลอฮ์ที่ต้องการใช้สิ่งเหล่านี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นการป้องกันเกียรติของผู้หญิง
ถูกครับ
ฮะ
ถูกเลย
ตอนนี้อีกนิดนึงอาจารย์
ได้ครับ
เราทราบกันดีใช่ไหมครับก็คือว่าที่นบีบอกเนี่ย ทั้งหมดของร่างกายชุดของนางเนี่ยเป็นฮิญาบของนางเลยเปิดได้เฉพาะแค่ฝ่ามือและใบหน้า
ครับ อันนี้คือหมายถึงว่ามากสุดนะ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดปิด
การปิดเพิ่มเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่ดีกว่า
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าป้องกันถ้าภาษาอาหรับเรียกว่าฟิตนะห์
ครับ
ถ้าภาษาทั่วไปคำว่าฟิตนะห์หมายถึงว่ามันจะสร้างความเสียหาย
อืมครับ
ให้กับตัวนางเองบางทีบางคนสวยมาก
ครับ ครับ
สวยสวยมากๆสวยจริงๆเหมือนชาวอาหรับ
คนก็ยังมองอืม
คนก็อยากมองเพราะอยากมองเนี่ยเขาก็ปิดซะจะได้ปิดป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับนาง
หายไปครึ่งหนึ่ง
การแทะโลมการเกี่ยวพาราสีมันมีมาหมด
อืม
ยกเว้นให้กับสามีเท่านั้นถ้าคุณชอบเขาคุณก็ไปขอเขา ไม่ใช่ว่ามันจะมาให้ดูกันง่ายๆเพราะว่ามุสลิมะนี่ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นความสวยงามของโลกดุนยานบีบอก นะครับ
ครับ
อัดดุนยามาตาอุนดุนยาเนี่ยเป็นความสวยงามว่าคอยรุนมาตา อิดดุนยาและสิ่งที่สวยงามของโลกดุนยานะท
ครับ
ี่เป้าหมายของโลกดุนยาแล้วก็สวยงามบนโลกดุนยานี่ก็คือสตรีที่ซอแลสตรีที่ดี
อืมครับ